ສະບາຍດີໝູ່เพื่อนหมู่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BankMobile Laos Channel ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆคนใดเนาะที่เจอปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์เวลาเราไปชาร์จมันขึ้นหน้า Error เนาะหรือว่า ขึ้นหมายถามแบบนี้เนาะ ซึ่ง เราจะมาสอนทุกคนแก้ปัญหานี้เนาะก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะ ก่อนอื่นให้เราถอดแบตออกก่อนเนาะ สำหรับวิธีนี้เนาะเราจะบ่เน้นในการเปลี่ยนแบตเนาะถ้าว่าเรา เปลี่ยนแบตมันก็จะจบเรื่องเนาะแต่ว่า เราอยากได้แบตแท้เนาะเพราะว่าแบตตัวนี้มันคุณภาพมันก็ยังดีเนาะแต่ว่าเราจะมาแก้ เฉพาะแต่ ที่ว่ามัน ชาร์จแล้วขึ้น error เนาะ ทีนี้ให้เรา มาแกะแบตออกเนาะหลังจากนั้น ให้เรามาแกะตัวสกอตหรือว่าเทปตัวนี้ออกเนาะ หลังจากนั้นเนาะเรามาเช็คเบิ่งเนาะว่าแบตเรามันมีน้ำบ่หรือว่ามีคราบน้ำต่างๆติดอยู่บ่เนาะถ้าว่าบ่มีให้เราทำการ ถอดแบตออกเนาะจาก ถอดตัว เขาเอิ้นว่าตัว ขั้วแบตเนาะมันจะ แม่นขั้วแบตเนาะตัวนี้ ให้เราถอดออกแล้วก็ทำการเช็คเบิ่งเนาะย้านทางในมัน มีคราบน้ำเนาะ ทำการละลายด้วยการเอาตะกั่วเนาะหรือว่าเอาหัวแรงมาจอดเนาะ มันจะทำการ ละลายตะกั่วตัวที่ว่ามันติดอยู่ ขั้วแบตหั้นเนาะ หลังจากเราละลายแล้วเนาะ เราก็ทำการเอาน้ำเนาะน้ำล้างบอร์ดเนาะมาล้างเบิ่งเนาะ ล้างให้มันสะอาดเนาะ หลังจากนั้นเนาะเราก็สังเกตเบิ่งเนาะเพื่อว่ามีตัวใดตัวหนึ่งช็อตเนาะตัวนี้ capacitor มันช็อตเนาะ สังเกตมันจะดำเนาะตัวมันช็อตให้เรานำเอาหัวแรงเนาะหรือว่าเอาอันใดอันหนึ่งเนาะมาดีดออกเนาะตัว capacitor ตัวนี้ หลังจากเรา เอาตัว capacitor ตัวนี้ออกเนาะสำเร็จแล้ว ให้เราทำการประกอบคืนเนาะประกอบแบตคืน โดยการ ไปจอดขั้วแบตคืนเนาะ หลังจากเราประกอบแบตคืนแล้วเนาะเราก็ทำการเอาตัวสกอตหรือว่าเทปเนาะติดคืนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเราเอา แบต มาซุบใส่โทรศัพท์แล้วก็ลองชาร์จเบิ่งเนาะ ลองชาร์จเบิ่ง ว่ามันจะได้บ่เนาะส่วนหลายปกตินี่เราเคย แปลงแต่ละเทื่อมันก็ได้เนาะตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเนาะว่ามันจะชาร์จได้บ่เนาะ ลองเอาใส่ชาร์จมาชาร์จเบิ่ง ตัวนี้เป็น vivo Y30 เนาะ ซึ่ง vivo แต่ละรุ่นเนาะก็สามารถที่จะเฮ็ดแบบนี้ได้หมดทุกรุ่นกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะได้แล้วเนาะ